สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ เป็นวันที่ 23 กรกฎาคมนะครับ 2565 นะครับ ไอ้ที่เราเคยทำคลิปไปนะครับ เกี่ยวกับงบประมาณ ช่วยเหลือคน อะไรนะคนยากจนนะครับ แบบเพียงพอ งบประมาณ 20,000 บาทนะครับ
ของเดียวนี่ละ
วันนี้ผมจะมาอัปเดต
มันตามงบซ่อมบ้าน
จะมา ว่ามันงบซ่อมบ้าน 20,000 บาทไปถึงไหนนะครับ
พอดีบ้านเขาให้
หลังจากที่เรามาถ่ายตอนที่
ที่ดินฟังพุ่นกันเลยได้ไม่เฮ็ด
ตั้งเสาเอกเสาโทแล้วนะครับ มันมาถึงไหนแล้วนะครับ สั่งอิฐบล็อกมานะครับ
ตรงไหนที่สะดวก
อันนี้ท่าน รองนายกก็ เป็น ผู้ที่ดูแลนะครับ ไม่หนำซ้ำยังขน
งบพ่อขอบริจาคครับ
ช่วยเหลือ งบ 20,000 บาท
บริจาคบล็อกมาซอย
เบื้องต้นงบ 20,000 บาทเนาะท่านเนาะ ท่าน
โครงสร้าง
อันนี้เป็นท่านรองนายก เทศบาลตำบลถาวรท่านก็
คือประตูหน้าต่างให้กับเบิด
เป็นผู้ดูแลอยู่นะครับ
เหลือบล็อกก็เลย จะเป็นขอบริจาค
โอ้บล็อกนี่
ขอกำลังพี่น้องเข้าช่วยกัน
ขอบริจาค อันนี้ 20,000 ทำได้แค่นี้ใช่ไหมท่าน
ครับพอมันจะมีประตูหน้าต่างอีกด้วยครับ
นี่ครับ ใช่
พอมันจะ ครับนี่แหละครับ
20,000 ก็ งบเบื้องต้น
ปูนหินดินทรายอีกเนี่ย
ได้ประมาณนี้นะครับ
ความหลากหลายครับพื้นกันนั่นแหละเท่พื้นเท่แข็งแรงดีครับพื้นเท่พื้นไหมครับ
นี่ครับ
ฐานเลย
งบเบื้องต้นได้ประมาณนี้เดี๋ยวไปถ่ายด้านข้างให้ดู อันนี้ก็ ขนอิฐมาเพื่อที่จะ อันนี้เป็นงบนอก 20,000 ใช่ไหมนี่
ครับขอบริจาคพี่น้องเรา
อิฐ โอ้อันนี้งบเกิน 20,000 ครับ
ครับ
ไออิฐที่ขนลงนี่ของงบประมาณจากพี่น้อง
ขอบริจาค
ขอบริจาค
อัน
นะครับ
นี้ อาจารย์ มหาปุญญพัฒน์สุจินโนเจ้าคณะตำบลถาวรท่านอนุเคราะห์มา
อ๋อ
130 ก้อนครับ
130
ซึ่งเป็นของ
ก้อน
พี่น้องเราที่ร่วมบุญกันนั่นแหละครับ ที่ไปที่มา
นี่ครับ
พอเหลือในหน้างานท่านก็บริจาคมาให้ บ้านแม่สมยงบุญญาบันนะครับ
ครับ
ถือว่าขอบคุณพระอาจารย์ ปุญญพัฒน์สุจินโนเจ้าคณะตำบลถาวรเขตหนึ่ง
หลังจากที่เบื้องต้นเราทำงบ 20,000 เนาะตามที่เรามาวันนั้นมา
ในส่วนไม่พอเราก็จะเติมเต็มกันอีกครับ
ค่อยๆเติมไป
จะค่อยเป็นไปครับ
นี่ครับเดี๋ยวถ่ายด้านข้างให้ดู 20,000 มันก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับได้มุง เหล็ก
มัน
อันนี้ไม่มีค่าแรงเนาะทำกันเองลูกหลานทำเอง
ครับผมมีขาแรงครับ
ถ้ามีค่าแรงไม่พอหรอกครับ 20,000 นี่ครับเสา4ต้นนะ
มันมีประตูมีหน้าต่างอีกเด้ในงบมัน 20,000 นะครับ
ต้องมีประตูหน้าต่างอีกก็ต้องหางบเพิ่ม
กับปูนกับไส้เอามาเบิดล่ะ
อันนั้นหมายถึงว่าเราขอบริจาค
ในงบ20,000มันมีมากเบิดล่ะครับ
โอ้เหรอครับ
ขอบริจาคก็คือก้อนบล็อกนี่แหละครับ
โอ้ขอบริจาคก่อนบล็อกไอ้งบ 20,000 นะประตูหน้าต่างก็มีมาแล้วแต่ยังไม่ได้ติด
ซ้ำนี่เนาะ แต่ว่า
นี่แหละครับ
ถ้าเฮ็ดห้องน้ำก็เบิด30,000
นี่
40,000เลยได้ผู้หมื่น
แมน นี่ครับมัน 20,000 มันก็ได้ประมาณนี้แหละครับ
เฮ็ดบ้าน
ก็มีประตูหน้าต่างอยู่
โอเคแล้ว
ข้างในยังไม่ติดก็ประมาณนี้นี่ อันนี้เสา4ต้น เพราะว่า วัสดุอะไรก็แพงนะครับเหล็ก
เดินทางมา มากอด้วยเด้อ
สันชายอะไรพวกนี้นะครับ
จนท่อเล็กจนแล้ว
นี่ครับ
เดินทางมาเลยบัดเริ่มสตาร์ท
เป็นโครงการ ช่วยเหลือเบื้องต้นซ่อมแซมบ้าน คนจนเพียงพออะไรประมาณนี้นะครับที่ผมไป ได้มาถ่ายตอนขึ้นเสาเอกนะครับ
หมูเจ้ากอได้มั้ง
อันนี้มาอัปเดตนะครับ
เดี๋ยว
ให้ได้ชมนะครับเป็นบ้านของยายง บุญญาบาลนะครับ
ผมกอเลย
ของ หมู่ที่8ครับ
ไปเป็นยังไงครับ ย่ำกอย่ำแล้วไว้มาเก็บอีกท่านขอบคุณหลาย เอาจนแล้วจนมอบหมดละ มอบย่านนี่นำไปไทยอยู่อำเภอเด้อ
ครับ เอาจนจบแล้วครับ
ผมจะเชิญชาวบ้านไปอำเภอ
ครับ
คุยกับนายอำเภอแล้วไปเปิดมอบอยู่อำเภอ
ครับตอนมอบบ้านใช่ไหมครับ
12 หลังครับ ตอนมอบบ้าน
อ๋อจังไงท่าน
ไปมอบที่ว่าการอำเภอ
ครับประสานกันอีกที่หนึ่งครับ
ไปประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านทั้งหมด
ครับ
ผมประสานแล้ว
อ๋อครับนี่เป็นท่านรองนายกเทศบาลตำบลถาวรของเรา
ประสานนายอำเภอแล้วให้นายอำเภอ กรรมการจังหวัด
นะครับ
จะมาร่วมมอบด้วย
ก็ มาร่วมมอบถ้าเป็นโครงการนะครับ โครงการตำบลละ12หลังนี่เนาะ ใช่ไหมตำบลละ12หลังบ่
บ่แม่นครับมันก็ได้เป็นบางตำบล
โอ้ได้เป็นบางตำบล
แต่ตำบลเฮาถือว่าได้หลายอยู่12หลังบางตำบลก็ได้8หลังได้9 หลัง6หลัง5หลังใช่ไหมครับ
อ๋อ อ๋อมันเป็นแบบนั้นนะครับไม่ได้หมายความว่าได้12หลังทุกตำบลนะครับแต่ตำบลถาวร ก็ถือว่าโชคดีได้12หลังคาเรือนนะครับ งบ 20,000 นี่ได้12หลังคาเรือนนะครับอันนี้เป็น หลังสุดท้ายหลังที่ 12ของยายงบุญญาบาล
ท่านมันเมื่อยแน่แล่นหลายรอบก็สิได้มาให้เพิ่น
ครับนี่ครับ
ธรรมดา
ก็ประมาณนี้ครับเพราะว่า งบ
มาให้พี่น้อง
20,000 ไอ้ที่ไม่พอก็ต้องหาต่อไปครับ ก็ต้องหาบริจาคจากพี่น้องที่มีศรัทธาที่อยากจะช่วยเหลือ
ร้อยก้อนกันนะตัวนอกกันใส่
ช่วยกันนะครับนี่ครับก็ได้มุง อันนี้ก็ค่อยๆมีงบประมาณก็ค่อยเติมไปนะครับเพิ่มไปอีกสัก2เสา
เสือกยีกับแนวนี่ใส่แค่
ห้องน้ำ ก็ว่ากันไปตามทีละสเต็ปขั้นตอนนะครับ
อมดินน้ำ
ผมก็มาถ่ายอัปเดตให้ดูครับว่า มาถึงไหนแล้ว นะครับ 20,000 ก็ สมัยนี้นะครับ อะไรก็แพง ก็ เดี๋ยววันที่ทำเสร็จแล้วก็วันมอบก็จะมาถ่ายให้พี่น้องได้ชมเป็น ขั้นเป็นตอนไปนะครับว่า นี่ครับ
บอกเข้าว่างแผนคอเลย เริ่มมือนี่ก็ได้แล้วแต่สะดวก ถึงเสียงน้ำรถหน้าต่างจะไว้ฟังใดหน้าต่างมีช่องดูก็ได้ระบายลม
กับลูกหลานนี่แหละทำใช่ไหม
เฮ็ดก็ให้ลูกหลานดูแล้วละเอาง่าย
นี่ครับ อิฐนี่นอกนะครับไม่ใช่ในงบ 20,000 นะครับ
เมืองปูเทพื้นออกมาปูนเหลือบัน
อันนี้เป็นบริจาคนะครับแล้วก็ห้องน้ำนี่ก็ต้องหาอีกครับ 20,000 มันก็ได้แค่นี้แหละครับนี่ได้แค่ตั้งเสาขึ้นมาเทพื้นมุงหลังคา ก็ประมาณนี้นะครับ เนื่องจากว่า เหล็ก อะไรก็แพงนะครับ ถ่ายให้พี่น้องได้ดูนะครับ 20,000 นี่ 20,000
แล้วนี่เพิ่นซื้อมาหมด
ครับแล้วเราจะมาอัปเดตเป็นระยะระยะไปนะครับ เป็นช่วงๆไปนะครับ ว่าสรุปแล้วมันจะใช้งบประมาณเท่าไหร่ จนกว่าจะจบนะครับว่ามันจะใช้งบประมาณเท่าไหร่ ตอนนี้ก็
มีคือก่อนเดี๋ยวต่อไปก็ให้ค่อยเฮ็ดเสริมนะ
ครับ
เพิ่นมีทุนเพิ่นก็เสริมได้เรื่อยบัดออกมาทางข้างเงาเลยก็ได้เด้ ต่อไปทางหลังอีกก็ได้
ห้องน้ำอีกเนาะห้องน้ำอีกใช่ไหม
ห้องน้ำบ่มี
อ๋อห้องน้ำไม่มี ห้องน้ำก็ทำทีหลังว่าทีหลัง
ผมมีแล้วนะห้องน้ำไหม
อ๋อห้องน้ำเก่านะครับมันมีอยู่แต่อันนี้ก็ค่อยว่ากันไป แต่บ้านหลังเก่าก็สภาพนั้นแหละครับ สภาพสังกะสีที่มองเห็นนั่นแหละนะ อันนี้อยู่มา40 กว่าปี50 ปีแล้ว ทีนี้ก็ พอดีได้งบมา 20,000 ก็มาทำได้แค่นี้ก่อนนะค่อยๆต่อเติมไปครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูเป็นระยะระยะครับ ว่า โครงการนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับก็เดี๋ยวจะ ถ่ายทำให้พี่น้อง ดูตอน เสร็จตอนทำไปเรื่อยๆแล้วก็ จนกว่าจะมอบ